สวัสดีค่ะ วันนี้ Khonbaanbaan มีคิวฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงนั้น ไปชมได้พร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกที่มาถึงก็เป็นขั้นตอนของการกรอกประวัติค่ะ เขียนชื่อ น้ำหนักส่วนสูง สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวก็จะวัดความดันก่อนค่ะ ถ้าผ่านขั้นตอนการเช็คประวัติเรียบร้อยแล้ว เดินมาด้านในจะเป็นด้านฉีดวัคซีนค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวามือของเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการอยู่ ท่านไหนว่างก็สามารถเข้าไปรับบริการได้เลยค่ะ หลังจากได้รับวัคซีนแล้ว เราก็จะออกมานั่งพักสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงค่ะ
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินอาการอีกครั้งก่อนออกนอกพื้นที่
เมื่อครบกำหนดเวลาครึ่งชั่วโมง
ระหว่างรอสามารถสแกน QR Code
ก็จะเป็นการไปปั๊ม
หรือแอปหมอพร้อม เพื่อลงทะเบียน
เพื่อจบขั้นตอนการ
จะมีการอัปเดตข้อมูลการฉีดวัคซีนในวันถัดไป
ฉีดวัคซีนค่ะ
และมีการประเมินติดตาม
หากท่านใดมีอาการผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำคลิปในการฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่สถานีกลางบางซื่อไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ